วิถีเกษตรไทย บ้านคีรีวงศ์ บ้านคีรีวงศ์เป็นชุมชนเก่าแก่ ที่อยู่กลางหุบเขาทางตะวันออกของเทือกเขาหลวงตำบลกำโหลนอำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช มีประชากรประมาณ 1,500 คน มีเนื้อที่ราว 8,173 ไร่ รวมตัวกันบริเวณที่ราบระหว่างหุบเขา มีคลองสายใหญ่สองสายไหลผ่าน คือคลองปงและคลองท่าหา ซึ่งไหลมาบรรจบกันเป็นคลองท่าดี บ้านคีรีวงศ์เป็นหมู่บ้านพัฒนาตัวอย่างในเรื่องความเป็นชุมชนเข้มแข็งและการพึ่งพาตนเอง อันมีรากฐานมาจากวิถีชีวิตที่ผูกพันอยู่กับธรรมชาติ มีความสัมพันธ์กันเชิงเครือญาติ มีผู้อาวุโสที่เป็นผู้สืบทอดภูมิปัญญาในการดำรงวิถีชีวิตจากบรรพบุรุษ ที่ช่วยให้ชุมชนสามารถดำรงอยู่ได้อย่างเข้มแข็งมาอย่างยาวนานกว่า 200 ปี
ซึ่งปัญหาได้ยากเครือญาติคือการแก้ปัญหาก็ใช้ระบบเครือญาติไม่ว่าปัญหาของส่วนรวมปัญหาบุคคลปัญหาชุมชน ก็ใช้ระบบเครือญาติแก้ อันนี้เป็นสิ่งที่ร้อยรัดทำให้เกิดการทำกิจกรรมของสวนชมรมการสั่งสมภูมิปัญญามันจะสามารถเข้าด้วยกันได้มันเหมือนกับเป็นตัวเชื่อมประสานให้เลยวัฒนธรรมนี่แหละ
ชาวคีรีวงศ์ส่วนใหญ่ ทำการเกษตรบนพื้นที่เชิงเขา ในรูปแบบสวนผสมผสาน ซึ่งเรียกเป็นภาษาท้องถิ่นว่า สวนสมรม และมีระบบธุรกิจชุมชนที่อาศัยระบบการจัดการพึ่งพิงแบบเครือญาติมาสร้างความเข้มแข็งสู่ชุมชน ร่วมกลุ่มทำอาชีพเสริมต่างๆเช่น กลุ่มแปรรูปผลผลิตจากการเกษตร กลุ่มผลิตสินค้าพื้นบ้านจากวัสดุธรรมชาติได้แก่ การทำผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติ การผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากผ้ามัดย้อม การทำเครื่องจักสาน การแปรรูปพืชสมุนไพรและผลไม้บางชนิดเป็นเวชสำอาง นอกจากนี้ ยังมีอาชีพเสริมที่นิยมมากอีกอาชีพหนึ่ง คือการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ซึ่งได้รับรางวัลยอดเยี่ยมอุตสาหกรรมท่องเที่ยวประจำปี 2541 ประเภทเมืองและชุมชน นักท่องเที่ยวสามารถเข้าเยี่ยมชมวิถีชีวิตของชุมชนคีรีวงศ์ได้ตลอดทั้งปี